เวลาหนูกำลังทำงานอยู่แล้วมีคนคุยกันอยู่ใกล้ๆสมองมันจะไม่รับหูไม่กระดิกเลยมักไม่รู้เรื่องว่าคนอื่นเขาคุยอะไรอยู่เว้นแต่จะตั้งใจเงี่ยหูฟังอย่างจดจ่อตั้งแต่แรก แต่คนอื่นๆเขานั่งทำงานไปก็สามารถมีปฏิกิริยาตอบรับในสิ่งที่ ใครต่อใครคุยกันอยู่ได้อย่างเป็นธรรมชาติ หนูจะแก้ตัวเองอย่างไร นะไม่อยากหลงฝูง <laughs> ไม่อยากหลงฝูงเป็นตัวประหลาดอยู่คนเดียวอย่างนี้เลย ถือว่ามีสมาธินะจดจ่ออยู่กับงานก็ดีแล้วนี่นะจะไป ทำงานไปด้วยแล้วก็เงี่ยหูฟังหรือว่าแบ่งโสตประสาทไปรับ คำพูดหรือว่าคำคุยของใครต่อใครเขาทำอะไรนะครับมันก็ไม่ใช่ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ อยากจะ ทำให้ได้แบบนั้นดอกนะแต่เอาละคือถ้า หากว่า อธิบายนะคือจะให้เกิดความเข้าใจเนี่ยมันก็จะ อาจจะได้สบายใจขึ้นนะครับว่าทำไมคนอื่นเขาเป็นกันอย่างนั้นแล้วทำไม เราถึงไม่เป็นเช่นนั้นบ้างนะ การที่เรามีใจจดใจจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะเรียกว่า มีความสนใจมีโฟกัสที่ เต็มๆอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้นนะแสดงถึงการมีสมาธิโดยพื้นฐานนะคือไม่ใช่หมายความว่าเราสมาธิดีแค่ไหน หรือว่าจะประณีตเพียงใดแต่โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยใจของเราเมื่อโฟกัสกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วมันจะไปปิดการทำงานของประสาทส่วนอื่นนะไม่ให้เกิดการรับรู้ไม่ให้เกิดการวอกแวกซึ่งเป็นสิ่งที่ดีแล้วใครๆเขาอยากจะเป็นอย่างนี้กันนะถ้าหากว่านั่งทำงานแล้วได้ยินเสียงคนอื่นคุยไปด้วยเนี่ยแสดงว่าใจไม่ได้โฟกัสอยู่กับงานจริงหรือถึงแม้ว่าทำงานได้ดูเป็นปกติ แต่ว่า คุณภาพของจิตก็จะ ไม่เต็มร้อยนะคือถ้าคิดในแง่ของคนที่อยากจะต่อยอดจากการทำงานทางโลกมา เจริญสติแล้วเนี่ยคนที่โฟกัสอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แล้วไม่สนใจสิ่งอื่นเลยเนี่ยจะได้เปรียบกว่า โดยพื้นฐานนิสัยนะถ้าหากว่า พื้นฐานนิสัยของน้องเมบีเนี่ยจะเกื้อกูลกับการเจริญสติมากกว่า เปรียบเทียบได้กับตอนที่พระพุทธเจ้าท่านเคยอยู่ ประทับอยู่ในโรงนาคือท่านไปขออาศัย คน ชาวบ้านนะที่มีโรงนานะ พำนักอยู่ชั่วข้ามคืนนะครับที่ มี ฟ้าร้องฟ้าผ่ามีเสียง อึกทึกจาก การที่ฝนตกอะไรแบบนี้เนี่ยนะ ท่านก็ เหมือนกับ มีการออกมาเดินจงกรมบ้าง เดินจงกรมอยู่ในโรงนานั่นแหละไม่ใช่ออกมาข้างนอกโรงนานะเสร็จแล้ว ตอนเช้าท่านก็คุยกับ เจ้าของโรงนาเนี่ยนะครับ เจ้าของโรงนาก็บอกว่าเมื่อคืนนอนหลับไหมบรรทมได้ดีหรือเปล่าเพราะว่าเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าเนี่ยมันดังอึกทึกครึกโครมมาก ท่านก็บอกว่า ท่านไม่ได้ยินเสียงเลย นะท่านเดินจงกรมแล้วก็ประทับนั่งสมาธิ เหมือนกับเป็น เรียกว่า เวลาที่ท่าน อยู่ใน สมาธิเนี่ยนะคือสมาธิระดับฌานเนี่ย ประสาทหูจะไม่ทำงานเลย ท่านไม่ได้ยินเลยท่านตอบ เจ้าของโรงนาอย่างนั้นเจ้าของโรงนาก็อัศจรรย์ใจนะครับบอกว่าโอ้ฟ้าผ่าดังขนาดนั้นนะแล้วก็มีการเปรี้ยงปร้างใกล้กับโรงนาด้วยซ้ำแต่น่าอัศจรรย์มากที่นักบวช รูปนี้นะครับนักบวชท่านนี้เนี่ยไม่ได้ยินคือท่านเชื่อว่าพระพุทธเจ้าตรัสเป็นความจริงเพราะว่าดู จากลักษณะท่าทางหรือว่านะรัศมีคาริสมาของพระพุทธเจ้านะไม่ใช่คนโกหกหรอกนะเมื่อท่านบอกว่า ไม่ได้ยินก็แปลว่าท่านคงไม่ได้ยินจริงๆคงมีการปฏิบัติธรรม แล้วก็จิตเนี่ยนะตัดจาก การรับรู้ทางประสาทอื่นๆนะครับ อย่างเช่นหูอย่างเช่น ทาง กลิ่นอะไรแบบนี้นะก็รับรู้อยู่เฉพาะไอ้สิ่งที่เป็นอารมณ์ในการ บำเพ็ญเพียร เจริญสติคืออย่างพระพุทธเจ้าไม่ต้องบำเพ็ญเพียรนั่นแหละแต่ว่าท่านเจริญสติดูขันธ์ห้าโดยความเป็นอนัตตานะครับเพื่อความสุขในปัจจุบันเนี่ยท่านตรัสไว้นะพระอรหันต์เนี่ยท่านยังเดินจงกรมอยู่นะยังขยันอยู่ยังนั่งสมาธิอยู่นะทั้งนี้ก็เพื่อที่จะได้เห็นขันธ์ห้าโดยความเป็น อนัตตานะครับเป็นความสุขเฉพาะ เวลาปัจจุบันที่ซึ่งยังดำรงขันธ์อยู่ของพวกท่าน อันนี้ก็เอามาเปรียบเทียบว่าถ้าหากเราจดจ่ออยู่กับงานใดงานหนึ่งแล้วไม่ได้ยินอะไรเลยนั่นแสดงว่าจิตของเรามีความ โน้มเอียงนะครับที่สามารถเข้าฌานได้พระพุทธเจ้าตรัสว่าเสียงเป็นปฏิปักษ์กับฌานหมายความว่าถ้าหาก ยังได้ยินเสียงยังมีเสียงเป็นเครื่องรบกวนอยู่เนี่ยโอกาสที่จะเข้าถึงฌานเนี่ยมันยากนะเพราะว่า คลื่นเสียงมันเป็นสิ่งสั่นสะเทือนทำให้จิตเนี่ยมีอาการหวั่นไหวมีอาการที่นะกระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลงตามลักษณะที่เสียงมันเข้ามาปรุงแต่งจิตนะครับ เอาเป็นว่านะถ้าหาก เราเป็นตัวประหลาดในแบบดีก็เป็นไปเถอะนะอย่ามาเป็นคนปกติกับเขาเลยนะ